สวัสดีครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้จะมา แนะนำแนวทางนะครับ เผื่อใครอยาก จะเอาไปปรับใช้ใน ชีวิต ที่เจอปัญหาแบบผมนะครับ คือพอดีผม ไปซื้อแอร์มา ติดที่ห้องลูกชายนะครับพอดีมันมีน้ำหยดลงมานะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง พอโทรตามช่างช่างก็ อยู่ไกลนะครับเขาก็ คงจะยุ่งๆนะครับไม่มา ผมก็เลยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต เข้าไปเพจหนึ่งนะครับ เขาแนะนำ แนวทางการซ่อมให้นะครับผมก็เลยมาจะ วันนี้จะมาลองซ่อมดู นี่แหละครับ แอร์ก็เป็นยี่ห้อมีเดียครับ ผมซื้อมาพร้อมกันมัน2ตัว แต่อีกตัวหนึ่งไม่เป็นนะครับน้ำมันหยด ไหลนองเต็มพื้นแล้วครับพอตื่นเช้ามา ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วครับ นี่ครับน้ำไหล หยดทั้งคืนนะครับเปิด นี่ครับน้ำหยด ติ๋งติ๋งติ๋งเลย หยดทั้งคืนเลยครับมัน พอหยดอย่างนี้เราก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เกี่ยวกับแอร์เลยเพราะว่า มันจะพังมันอะไรหรือเปล่าก็เลย จะลองซ่อมดูครับ ก็ลองแกะลองแงะดูครับ ก็พอดีแกะออกแล้วมัน เครื่องรุ่นนี้มัน ติดฝ้าครับเปิดขึ้นไม่ได้พอเปิดข้างในแล้วก็เป็น นี่ครับ มันคล้ายๆกับเป็นมูกเป็น คล้ายๆกับขี้เลนครับ มันก็มีแมลงมั่งครับแล้วก็เป็นขี้เลนนี่ครับ เดี๋ยวเอากล้องส่องให้ดู จะเห็นข้างในมันเป็นขี้เลนนะครับ นี่นะครับ มันก็มีน้ำขังอยู่ข้างในครับ ผมซื้อมาแล้วมันได้ปีกว่าแล้วครับ เครื่องตัวนี้ก็ไม่เคยทำอย่างอื่นไม่เป็นนะครับ เขาได้แค่ เป่าฝุ่น ตรง เป็นตัวกรองฝุ่นนะครับ ลองเอาผ้าเช็ดออกดูก่อน มันเปิดขึ้นสุดไม่ได้ครับ ถ้าจริงๆแล้วมันเปิดขึ้นไปแล้วมันก็จะมีตัวล็อก มันก็เปิดได้สูงกว่านี้อยู่ แต่นี่มันของผมมันติดฝ้า ติดฝ้าก็เลยเปิดไม่ได้ เปิดได้นิดหน่อย ใช้ไม้ค้ำยันเอา นี่ครับ เขาแนะนำให้ใช้หลอดครับ เป็นหลอดกาแฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปตรง นี่ครับ ตรงริมสุดนี่เลย มันจะเป็น รูน้ำ เวลามันมีน้ำ แอร์ ความเย็นมันนะครับ มันมีน้ำมันก็จะมา ไหลลงตรงนี้ครับ มันจะมีท่อ ไหลลงไปด้านหลังนะครับ นี่หารูสอดยังไม่ได้เลย จริงๆแอร์ยี่ห้ออื่นก็น่าจะอยู่ประมาณเดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ผม ลงได้แล้วครับ เริ่มลงได้แล้ว นี่ครับ ลงไปน่าจะสุดแล้วมั้ง เขาก็ให้บอกว่าให้เป่าครับ ให้เอาปากนี่แหละครับ เป่าเลย นี่ครับ ทำการเป่า เพราะบางทีมันจะเป็นขี้เลนนะครับ ไปอุดตัน ท่อน้ำทิ้งเรา มันก็ ไม่ไหลลงไป แล้วก็มันก็ ย้อนกลับคืน มาลงข้างหน้าทีนี้ นี่นะครับ พอเป่าไปแล้วรอบหนึ่ง ไปเราลงไปดูกันดูครับ ว่ามันมีอะไรออกไหม โอ้ออกจริงๆครับ นี่ครับ มันเป็นมูกเป็นขี้เลน มันคล้ายๆกับเป็น พวก ตะกอนสะสมนะครับ นี่นะครับ เต็มเลยครับ เต็มเลยมีหน้าละน้ำมันไม่ไหลลงมา เดี๋ยวลองเป่าอีกรอบครับ ลองเป่าอีกรอบหนึ่ง ลองดูน้ำมันมีไหมมันแห้งหรือยัง มันไหลลงไปยัง นี่นะครับลักษณะสอดก็สอดเข้าไปตรงประมาณนี้ครับมันจะมีรูแล้วมันมองไม่เห็นหรอกครับแต่เราสอด ลงไปเดี๋ยวมันจะ ลงไปเองเดี๋ยวเป่าอีกรอบครับ เดี๋ยวจะลองเป่าอีกรอบหนึ่งเผื่อมันมีขี้เลนยังเหลือๆอยู่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหลอดดูครับ ลองใช้ หลอดกาแฟที่ใหญ่ขึ้นครับ ลองหาที่สอดก่อน เมื่อกี้มันลงตรงไหน มันไม่เข้าครับมันน่าจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า ถ้าหลอดตัวเท่าเมื่อกี้เนี่ยหลอด กาแฟที่เขาขายตามร้านสะดวกซื้อนี่ที่เขา ให้มาตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยน่าจะได้ครับตัวนั้นนะตัวแรกที่ผมเป่าไป ตัวที่สอดไปตัวแรกกันได้เลย ตัวนี้ไม่น่าลงไปสุดนะครับ พอดูแล้วไม่ มันเข้าไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ สอดยังไงก็สอดไม่ลง มันต้องใช้หลอดเล็กครับ หลอดที่เขาแถมมาครับ ที่เราไปซื้อน้ำ ในร้านสะดวกซื้อนะครับ หลอดเล็กนะครับมันสอดได้ นี่ครับหลอดใหญ่สอดยังไงก็สอดไม่ลง นี่ครับ ตัวหลอดเล็กเมื่อกี้ผมก็สอดตรงนี้แต่มันไม่ลง ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ต้องเปลี่ยนเป็นหลอดเล็กเหมือนเดิมแล้วครับ นี่ครับ หลอดนี้นี่ ผมว่าเข้าแน่นอน ไปแล้วครับมันเล็กมันก็เลยเข้าไปง่ายเลย ต้องเป่าอีกครับ เดี๋ยวเป่าอีกรอบนึงว่ามันจะมีอะไรออกมาอีกไหม ไปดูกันอีกรอบครับอันนี้รอบสองนะครับเป่ารอบสอง ว่ามันจะมีไหม มันจะมีออกมาอีกไหม ไม่มีเลยครับ แต่มีน้ำหยดอยู่หน่อยนึง ท่อที่มันต่อไปอีกผมไม่ใส่แล้วครับ เพราะกลัวมันไหลไม่สะดวก ลองขึ้นไปดูข้างบนดู ว่ามันมีอะไร น้ำยังหลงเหลือหรือเปล่า นี่นะครับ น้ำมันก็จะลงตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงท่อนี้
ที่นี่อาจจะมีใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ป่าโคนจะมีแก้วทอง
ก็ลองเอาไปทำดูครับเพราะว่าผม เชื่อว่าทุกคนต้องเจอปัญหาแบบผมแน่ๆ เพราะมีแอร์มันก็ส่วนมากมันก็ต้องมีบ้างนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งผมซื้อมาหลายปีแล้วตอนนั้นเป็นยี่ห้อของซัมซุง มันก็ไม่เป็นนะครับ นี่ครับ มองไม่เห็นภาพมันไม่จับ ก็มีเหลือน้ำอยู่หน่อยนึง ไอ้ตัวยี่ห้อนั้นมันก็ไม่เป็น ไม่ได้เกิดอาการแบบนี้นะครับ จริงๆผม มันซื้อมาพร้อมกันมันมี2เครื่องครับ อีกเครื่องนึงก็ไม่เป็นนะครับแต่เครื่องนี้มัน เริ่มมีอาการ 2-3 วันแล้วครับ มันน้ำไหลเต็มพื้นเลยครับตื่นเช้ามา ด้วยความที่เราไม่รู้เราไม่เคยนะครับก็ เขากลัวว่ามันจะช็อต แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไม่ช็อตนะครับ ถ้าน้ำไหลลงอย่างนี้เพราะว่าพวกสายไฟพวกอะไรมันจะอยู่ด้านบน แต่น้ำเขาจะให้มันกองลองเป่าอีกรอบครับ น้ำมันก็จะอยู่ด้านล่างเขาก็ safety ให้เราอยู่ มันเปิดได้หน่อยเดียวครับมันเปิดเยอะไม่ได้ มันติดเพดานข้างบน มันก็เลยได้ประมาณนี้แต่จริงๆมันยี่ห้อนี้มันก็เปิดขึ้น หรือง่ายครับ ดูถอดแล้วถอดง่ายมีแค่ไขควง ตัวเดียวแล้วก็ ถอดน็อต2ตัว แล้วก็ยกออกได้เลย ผมว่ามันง่ายง่ายง่าย ง่ายที่สุดแล้วครับ เราทำเองได้ครับทำได้ทุกคนต้องทำได้ครับมันไม่ได้ยากอะไรเลย แนะนำแนวทางให้ครับ เพราะว่าส่วนมากแอร์มันก็มีปัญหากัน ทุกตัวครับเพราะว่าเราใช้งานมันเยอะ ใช้งานมันหนักๆเข้ามันก็ต้องมีปัญหา ก็รอให้มัน อาจจะเป่าอีกรอบครับ นี่ครับเป่ารอบ3นี่มัน เป็นเมือกออกมาเลยนะครับ ไม่เยอะเท่ารอบแรกแต่มันก็ น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะหมด เดี๋ยวจะไปลองเปิดเครื่องดูครับ เปิดเครื่องดู ว่ามันจะน้ำมันยังจะไหลอยู่เข้าในห้องเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันจะมาไหลข้างนอก ลองดูแล้วครับ อันนี้เปิดยันเช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนกลางคืนมาถึงเช้ามาดูว่ามันมีน้ำไหม ไม่มีครับแห้ง แห้งไม่มีน้ำเลยไม่มีน้ำหยดลงมาเลย นี่ครับ เปิดยันเช้าเลย ที่เลือกซื้อยี่ห้อนี้มันก็ราคาถูกนะครับแต่ก็ ใช้ได้ดีครับก็ใช้ดี ความเย็นก็ดีครับมาดูข้างนอกกัน นี่ครับน้ำก็ไหลสะดวก เมื่อก่อนมันก็น่าจะไม่ไหลอย่างนี้แหละผมก็ไม่ได้มาดู ว่ามันไหลยังไง แต่น่าจะไม่ไหลแบบนี้หรอก นี่ครับ น่าจะคล่องตัวกว่าเดิมครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องศักดิ์ นรินทร์ครับ มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็จะมาแบ่งปันกันครับ แบ่งปันความรู้กันครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ยังไงท้ายนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ